อันนี้เป็นน้ำตบ น้ำตบไฮยาลูรอน ตัวนี้เป็น น้ำตบไฮยาลูรอน ก็ มันจะคล้ายๆของ เอส เค ทู อ่ะ แต่ว่า มันจะเป็นยี่ห้อเนี่ย นามุอ่ะ เป็นสารสกัดจากหอยขาว ก็ ตัวนี้ห้าสิบมิลนะ เออ ซื้อตัวนี้ซื้อมาจากในห้าง มันเป็นน้ำตบอะ ซึ่งมันจะบำรุงผิวได้ คือ เอ่อ อธิบายยังไง มันซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีกว่าพวกครีมอะ อันนี้ของเพิ่งมาส่ง มันจะซึมซาบโคลนพอกสิว ไฟแอคเน่ โคลนพอกสิว สครับ ขัด อ่า สครับ สครับพีช ขัดหน้าขัดตัว ลัคกี้ฟิน อันนี้มันแถมมั้ง จริงตัวนี้เอ๋เคยใช้นะ มันทาก่อนนอนอ่ะ มันเป็น sleeping mask นี่ อ่า ตัวเนี้ยมันเป็น คือ อ่ะ ให้เทียบมัน อันเนี้ยมันเป็นน้ำตบ มันเป็นน้ำตบไฮยาลูรอน ราคามันจะแพง แต่ตัวเนี้ยคือเข้าใจไหมว่ามันเป็น made in China มันเป็นน้ำตบสารสกัดจาก น้ำตบสารสกัดจากดอกดาวเรืองอ่ะ มันจะมีภาษาอังกฤษเนี่ย Fresh Extract Shooting Enzyme Lotion น้ำตก น้ำตบสารสกัดจากดอกดาวเรือง อันนี้ก็เป็นน้ำตบเหมือนกันนะ จริงๆแล้วที่เขาใช้คำว่าน้ำตบก็เพราะว่ามันเป็นน้ำ คือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบำรุงผิวหน้ามันแบ่งเป็นหลายประเภทน่ะ เป็นครีม เป็นครีม เป็นโลชั่น เป็นเจล ครีม เจล โลชั่น แล้วก็น้ำตบ มันก็ใช้ เนี่ย มันก็คล้ายๆโลชั่นนะจะว่าไปเนี่ย น้ำตบ สารสกัดจากดอก ดาวเรือง มันก็เป็นพวกเอ่อเหมือนมอยเจอไรเซอร์อะคือ ชุ่มชื่น แต่โดยส่วนตัวเอ๋นะ เอ๋ยังให้เครดิต โดยส่วนตัวเอ๋อะ เอ๋ยังให้ เครดิต เรื่อง เอ่อ ให้พูดยังไงดี โดยส่วนตัวเอ๋อะ เอ๋ยังให้เครดิต สินค้า สินค้าไทยมากกว่า เพราะอันเนี้ย มันก็ส่งของขาดเนี่ย ขาดครีมนวดหน้าสอง แล้วมันก็ ขาดครีมนวดหน้าแล้วมันแถมอะไรมาให้เนี่ย Sleeping Mask อะ วาสลีน มอยเจอไรเซอร์ Sleep เนี่ย Sleep Mask ขาดครีมนวดหน้าสองกระปุก เนี่ยคือเหตุผลไงที่ เวลาเปิดกล่องต้องอัดคลิปอะเพราะว่า บางร้านก็ขี้โกง ไอเนี่ยขี้โกง บางร้านก็ไม่โกง บางร้านก็โกง ก็ ไปเคลียร์กันเอาเองประมาณนั้น อันนี้ก็ถือว่าซวย แต่จริงๆก็ ก็แล้วแต่ เราก็ไม่รู้อะ บางร้านเขาก็ส่งของมาให้ทีหลังนะ บางร้านเขาก็ส่งอย่างอื่นมาแทนอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แค่นี้แหละ